สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง บ่าวอีสานพาเลาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปเลาะ เบิ่งข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกขหก ข้าวใหญ่ครับ ว่าจะได้ พอเกี่ยวไป เดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้าวกขหก ข้าวเหนียว ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ปีนี้ก็ข้าว บ่ค่อยงามปานใดดอกครับ งามก็ ซุมที่เป็นนาดำครับ นาหว่านบ่ค่อยดีปานใดครับหญ้าหลาย ขนาดฆ่าหญ้ายังบ่อยากเบิดอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าได้ ส่ำนี้ก็ถือว่าดี ดีมากนะครับ เพราะว่าเฮ็ดนาหล้า น้ำมัน ขังไร่นา สูบน้ำออกบ่ทัน ก็เลยได้เฮ็ดหล้าหมู่ครับผม ถ้าเปรียบเทียบแล้ว ถ้าคิดเบิ่งแล้วถ้าดำเฮ็ดนาหล้า ก็ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าหว่านรอบเดียว บางเจ้าเพิ่นหว่านสองรอบสามรอบ อันนี้นา สี่สิบกว่าไร่ห้าสิบห้าสิบสามไร่ ก็ได้หว่านรอบเดียว ที่มันบ่ทันก็คือต้องดำครับ ซื้อกล้ามาดำมันสิงามแหน่ครับเนี่ย ว่าปีนี้เบิ่งว่าผลผลิต มันจะได้หลายปานใด ปีกายปีที่แล้วได้ นา สามสิบกว่าไร่สี่สิบไร่ ได้ประมาณสิบ สิบสี่ตัน ก็ยังขาดทุนอยู่ครับ ปีนี้ก็สิขาดทุนหลายอยู่ดอกครับ พอลงไปก็ หลายหมื่นอยู่ครับ ไหนสิ ค่ารถไถ ค่าเกี่ยว ค่าปุ๋ย ที่คร่าวๆก็โหหลายบาทอยู่ครับ เกินครึ่งแสนนะครับปีนี้ เฉพาะลงทุนนะ นี่ขนาดบ่ค่อยได้จ้างบ่ได้นะครับบ่ได้จ้าง ค่าหญ้านะครับ พ่นหญ้าฆ่าหญ้าเนี่ยขายเอง เฮ็ดเองครับ แต่ว่าเบิ่งผลผลิตปีนี้ มันสิได้ ปานใดครับจะได้อยู่ทุนหรือขาดทุน แต่ว่าสิหวังผลกำไร ก็คือสิบ่ได้ครับปีนี้ จะได้แค่กินนั่นแหละครับ จั่งใดก็ขอให้ได้ค่ารถไถค่าปุ๋ยเนาะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ชาวนาจั่งซี้แหละครับ มันเป็นหนี้ดินพอกหางหมูครับ เอามายืมเพิ่นมาเฮ็ดใช้เฮ็ดลงทุนก่อน เฮ็ดนาก็ขายข้าวไปให้เพิ่นจั่งซี้นะครับ คือเราบ่มีเงินทุนเงินเก็บนะครับ เนี่ยครับชาวไร่ชาวนาเป็นมาแต่โดนแล้วแบบนี้ครับ มันบ่มีเพิ่นก็บอกว่าให้เรากักตุน กักตุนนะครับพี่น้อง ซี้แหละ เราบ่มีเงินทุนเงินถังสิไปลงทุน ซื้อนั่นซื้อนี่มาก่อน เราก็ต้องเชื่อเขามาก่อน เซ็นเขามาก่อน เฮ็ดนาขายข้าวแล้วก็จั่งสิไปคืนเพิ่นเนาะครับ นี่แหละครับงานตัวนี้ก็พอเบิ่งอยู่ น้ำก็ไปครับปล่อยไว้อยู่ เพื่อข้าวพอเกี่ยวก็พอดีน้ำแห้งครับ นี่ครับข้าวเหนียว กขหก ตรงนี้ก็สิดำอยู่ประมาณสามงานครับผม ปีนี้ข้าวเหนียวเฮ็ดหลายกว่าปีกายนะครับสองทุ่งว่าจะได้จักตัน ปีกายก็ได้ห้าหกตันนะครับ เอาไว้เอาไว้กินสี่ตัน ปานนั้นก็ยังบ่พอกินอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะชาวนามันมีหนี้ เฮ็ดนาขายข้าวใช้หนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ วิถีชาวไร่ชาวนาในยุคคุมื้อนี้ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงลงทุนก่อน ให้เพิ่นมาเฮ็ดก่อน แล้วเราจั่งขายข้าวใช้เพิ่นทีหลัง ซี้ล่ะครับ ถ้าราคาข้าวดีก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของชาวไร่ชาวนา ถ้าปีใดราคาข้าวบ่ดีก็ถือว่าเวรกรรมของชาวไร่ชาวนา เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ จั่งใดก็ต้องยอมรับสภาพ แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ข้าว ข้าวเจ้าครับ ข้าวที่ขึ้นในกระแทนาครับอันนี้ เดี๋ยวจะได้เอาเกี่ยวมาเกี่ยว เดี๋ยวมันจะปนกับข้าวเหนียว นี่นะครับ กระล่มอยู่ครับ เขาก็ได้ เบิ่งว่าผลผลิตปีนี้ข้าวเหนียวจะได้ส่ำใด จะได้ก็ฝากพี่น้อง ติดตามนะครับเด้อ ขอบคุญขอบคุณ ที่รับชม คอมเมนต์ ติดตาม แต่จะได้ก็ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ